สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงจากปรัชญาสู่การปฏิบัติจริงของคน Gen Z ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงสิ่งที่เรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนั้น เราต้องรู้จักก่อนนะคะว่าหลักการสำคัญ ห้า ประการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ค่ะ ความพอประมาณ ซึ่งในที่นี้หมายถึงความพอดี ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไป และไม่สุดโต่งค่ะ แล้วก็ไม่เติบโตเร็วเกินไป ซึ่งในที่นี้อาจจะหมายถึงการเดินทางสายกลาง ที่ไม่เอ่อตึงเกินไปหรือว่าไม่หย่อนเกินไปนั่นเองค่ะ สอง ความมีเหตุมีผล คือทุกอย่างนะคะจะต้องมีที่มาที่ไปและสามารถอธิบาย ซึ่งสามารถมีเหตุผลที่มารองรับด้วยนะคะ สาม ค่ะ ความรอบรู้ คือต้องมีความรอบคอบ มีการใช้ความรู้วิชาการ ด้วยความระมัดระวัง ไม่บุ่มบ่าม หรือว่าเวลาดำเนินการหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมีความรอบคอบนั่นเองนะคะ สี่ ค่ะ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี คือในส่วนนี้นะคะจะต้องปกป้อง เอ่อ คุ้มครอง ไม่ให้ทำสิ่งในเสี่ยง ในสิ่งที่เสี่ยงเกินไปนั่นเองค่ะ หรือว่าไม่เสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยง ห้า ค่ะ คุณธรรมกับความดีนะคะ ซึ่งหมายถึงความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งส่วนนี้ประกอบไปด้วยความมานะ อดทน และภาคเพียรค่ะ ซึ่งคุณธรรมเป็นพื้นฐานของความมั่นคง และความมั่นคงนั้นเป็นทุกอย่างของสรรพสิ่งในโลกนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะ เกี่ยวกับ ห้า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีอะไรบ้าง หรือว่ามีหลักการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ห้า หลักการนั้นสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ โดยสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะในการนำมาใช้ในชีวิตประจำ ปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา ก็คือในเรื่องของการทำรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนค่ะ เพราะว่าเงินที่เข้าหรือว่าเงินที่ออกไป เราไม่มีทางรู้เลยว่า เอ๊ะ เงินส่วนนี้มาจากตรงไหน เอ๊ะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้มาจากตรงไหน เอ๊ะ แล้วเดือนนี้เราเหลือเก็บเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ เพราะการทำรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนนั้นนะคะ ก็จะส่งผลดีกับตัวเรา เนื่องจาก เงินที่ได้มาค่ะ นอกจากจะมีกินมีใช้แล้ว เราต้องเหลือเก็บด้วยนะคะ ซึ่งการทำในแต่ละเดือนเราก็จะเห็นว่ายอดสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ และเราควรเก็บเท่าไหร่ อาจจะเก็บอย่างน้อยเงินที่รับมาอย่าง หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราสามารถเก็บออมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนั้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ มันก็เป็นการสะสมระยะยาว แล้วก็สามารถแบ่งค่าใช้จ่ายสัดส่วน หากมีเกิดเหตุฉุกเฉินเนี้ยค่ะ เราก็สามารถนำเงินที่เราเก็บออมไว้ในยามฉุกเฉินนำมาช่วยได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะไม่รบกวนในเงินปัจจุบันด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำรายรับรายจ่ายเนี่ยค่ะ มันส่งผลดียังไง แล้วก็การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วย ก็ยิ่งส่งผลดีกับชีวิตเรามากยิ่งขึ้นค่ะค่ะ นี่นะคะเป็นตัวอย่างของรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรายกตัวอย่างมาเป็นในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ เอ่อ ดิฉันไม่ได้ไปเหมือนมหาลัยบ่อยทุกวัน ซึ่งค่าใช้จ่ายในแต่ละวันจะมีมากหรือว่าน้อยแตกต่างกันออกไป แต่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าการทำค่าใช้จ่ายนะคะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ยังส่งผลดีอีกว่า คือเราสามารถรู้ด้วยว่าเงินที่เข้ามาและออกไปเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ซึ่งจะทำให้เราไม่หลงไม่ลืม แล้วก็ทำให้เงินที่เราเหลือเก็บอะค่ะ มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ